Corner, twenty-three years of age, standing one hundred sixty-nine centimeters tall,
คู่นี้เป็นศึกล้างตากันอีก ครั้งครับ
with a professional fight record of thirty-seven fights,
ไฟแรกที่ผ่านมานี่เจอ กันนี่
twenty-five wins, with one draw, representing Sao Paulo,
เป็นฝ่ายนักสู้ชาวบราซิลคนนี้ครับ
Brazil. Please put your hands together for Felipe Souza.
เฟลิเป้ซูซ่าครับชนะไปแบบอาบเลือดครับ วันนั้นนี่เจอศอกของยุทธการไปเลือดสาดครับแต่ก็คว้าชัยไปได้ครับ วันนี้ครับต่างฝ่ายต่างต้องการมาสางปมที่คาใจกันครับเอาให้เด็ดขาดไปครับ ยุทธการก็คิดว่าตัวเองชนะครับวันนั้นครับส่วนซูซ่าก็แหมวันนั้นเป็นฝ่ายคว้าชัยแบบ เลือดเต็มหน้าครับ
Fighting out of the red corner here, thirty-three years of age, from Ratchaburi, Thailand, one hundred sixty-eight centimeters tall with a record of ninety-four fights, seventy-four wins and two draws. Please give it up for YUTHTAKAN PETCH POR from Thailand.
และมาดูนักชกจอมเก่าครับจากจังหวัดราชบุรี นี่คือยุทธการเพชรปตอ วัยสามสิบสามปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร
นี่ครับเทียบสัดส่วนครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดกับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าน้ำหนักหกสิบสี่กิโลกรัมเท่ากันครับอายุต่างกันสิบปีครับสามสิบสามกับยี่สิบสาม ประสบการณ์อยู่ที่คนนี้ครับยุทธการครับสดอยู่ที่คนนี้ครับฟิลิเป้ซูซ่าครับ ยุทธการก็ตั้งใจจะล้างแค้นให้ได้ครับส่วนซูซ่านี่ก็กะว่าจะเอาให้เด็ดขาดครับ
ก็ไต่ตัดล่างครับ
ก็ดีคนละแบบครับ ซูซ่านี่ประเภทพละกำลังครับ ส่วนยุทธการนี่ประเภทมันสมองครับบูกับบุญครับ
ไต่ขวาเข้าเต็มๆครับ
แล้วก็เป็นซ้ายกับขวาด้วยนะครับดูครับ ซ้ายซูซ่าขวายุทธการครับ
วันนี้ก็มาแบบละเอียดเลยครับฟิลิเป้ซูซ่าครับไม่รีบร้อนไม่บุ่มบาม ก็อยากจะถอนแค้นอย่างเต็มแก่แล้วครับ หนึ่งสองเต็มหน้าครับ หัวแข้งซ้าย
ครับยุทธการนี่เป็นมวย <laughs> อาวุธจุกจิกครับจังหวะฝีมือครับ
ขยับจะต่อยยังไม่มีจังหวะครับ
ต่อยก็ยังติดการ์ดครับยังบังได้ครับยุทธการ แลกกันคนละแข้งครับ แข้งยุทธการก็ยังเตะบริเวณพับในครับ เน้นโจมตีฐานล่างครับ ถีบยันไว้ครับซูซ่า โอ้หมัดไม่โดนครับ โอ้พยายามหักศอกครับซูซ่า ยุทธการก็ยังเฉยๆครับ เก๋าอยู่แล้วครับ <laughs> กรรมการบอกแม่ออกอาวุธกันหน่อยครับ ไม่ใช่จะมาอาศัยความเก๋าจ้องตากันไปมาครับ โอ้แข้งมาเลยครับซูซ่าโอ้มีปักศอกครับยุทธการ
โอ้โหบังกันมิดเลยครับดูความใหญ่
ก็ช่วงท้ายปลายยกแรกครับ อ่าโยนเข่าไปครับนี่ครับ ลูกเก่งครับ เขี่ยขาหน้าทำลายจังหวะครับยุทธการ โอ้ยคืนด้วยแข้งซ้ายครับยุทธการ
ผ่านยกแรกครับ
ก็ยังใกล้เคียงสูสีครับ นี่ครับเป็นฝั่งของซูซ่าครับก็ติวเข้มครับดูภาพช้าครับ จังหวะแข้งซ้ายครับแล้วก็คืนด้วยขวาครับยุทธการ โอ้หมัดขวาครับไม่โดนแต่โดนซ้ายครับ
มีศอกหักช่วงสั้นเลยนะครับ
ดูนี่ครับลักต่อยยุทธการครับแหมตบซ้ายแล้วต่อยครับ โยนเข่า นี่ครับแล้วก็กวาดล่างครับ
ยกที่สองครับ
เดินหน้าเต็มสูบแล้วครับซูซ่า
ก็ยังออกลีลาเหมือนเดิมนะครับยุทธการเพชรปตอครับ โฉบเฉียวไปมา
อ้าว โอ้แกลัดอยู่เลยครับซูซ่า โอ้ยแต่นี่ครับ เหลี่ยมครับโอ้เนื้อเหนือแล้วครับยุทธการ
ความเก่ามันผิดกันเลยครับ จะงัดศอกครับไม่โดน บิดเกียร์ห้าเดินหน้าเต็มที่ครับ สับล่างฟันศอก ขวาคอมาตีได้ไหม ต่อยไปก็ยังคล่อมครับฟิลิเป้ซูซ่า
แม่เตะก็ยังติดนะครับบังได้ครับยุทธการเก็บอาวุธได้ครับ
โอ้โหเสียบแรงบิดมาเสียบ
โอ้รัดล่างเก็บอาวุธครับยุทธการ ก็ยังสู้ในโหมดป้องกันตัวครับยุทธการ
งัดศอกซ้ายครับ วางแข้งซ้ายฟิลิเป้ โอ้กระโดดฟันศอกเลยครับ ไม่สะทกสะท้านครับฟิลิเป้ต่อยซ้าย แต่ก็เดินหน้าเต็มที่เลยครับ หวดแข้งขวา แต่แกก็พลิ้วครับยุทธการครับออกซ้ายออกขวา
ก็ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้หมดนะครับนี่ครับแม่มีดักต่อยครับยุทธการมีหักศอกครับ
โอ้ยศอก ไม่ยอมอยู่พิงเชือกนะครับยุทธการครับหลังแต่เชือกที่หมุนออกมาทันที โอ้โหหักล้มลงไปครับ จังหวะที่ยุทธการถลำเข้ามา
อ้าวโดนกระจับหรือเปล่าครับแม่หน้าตานี่เคืองเลยครับยุทธการ
ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเลยครับหมุนไปเรื่อยๆ
อ้าว
ยังไงครับ
ถอย
ต้องเดินหน่อย
ไปแม่ กรรมการเตือนเลยครับแม่ ก็ยังหาจังหวะอยู่ครับยุทธการ
โอ้ ฟันศอกครับ โอ้ย
โอ้โห
เงียบเลยครับเงียบเลยครับ
หลับ ตาหยีครับโอ้ยนับสิบเลยครับ โอรีบวิ่งเข้ามาขอโทษครับฟิลิเปซูซ่าครับโอ้น้ำใจในกีฬาครับ
โอ้โห ฟันศอกเต็มๆเลยครับศอกขวาลูกนี้
โอ้สำเร็จครับย้ำแค้นไปอีกรอบครับ
ดูกันอีกครั้งครับภาพช้าครับ
นี่จังหวะ
นี่งัดก่อนครับ
โอ้โห ศอกนี้แหละครับที่มาของเรื่องราวทั้งหมดครับ
โดนเต็มๆเลยครับครึ่งปากครึ่งจมูก เงียบนิ่งไม่ติงกายเลยครับ
โอ้ โดนเสร็จแล้วก็รูดตัวไหลลงมากระเชือกครับ นับสิบครับไม่มีลุก
And in a co-main event here, ladies and gentlemen, bout number six, we have a winner by way of knockout in round number two from the blue corner, Brazil.
ครับ แล้วก็เป็นฟิลิเป้ซูซ่าครับแซมบ้ามหาภัยจากบราซิลครับเป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้ครับ แล้วก็สามารถย้ำแค้นไปได้อีกครั้งครับด้วยศอกสุดคมครับ